สวัสดีครับ ผมค้าจากช่อง colaclass นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำระบบขุดแร่ของเกม Ragnarok Landverse เซิร์ฟไทยนะครับ ก็ระบบขุดแร่นะครับ ไอแร่ vybranium นะครับจำเป็นมากๆสำหรับการอัปเกรดอาวุธ แล้วก็การ enchant อาวุธนะ ซึ่งถ้าเกิดเราอยากจะพัฒนาตัวละครนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องไปหาแร่นี้ไว้ด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เติมเกม Ragnarok Landverse ได้ที่ Richman Shop ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเกม Ragnarok ทุกๆ ภาค ทั้ง LINE at Richman Shop หรือเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop dot com รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการเติมก่อนจ่ายทีหลังนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมเติมเกมชั้นนำมากมาย เติมถูกไวผ่อนได้ให้เงินคืนที่ Richman Shop เท่านั้น วิธีไปยัง map ขุดแร่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆคุยกับสมุดตัวนี้นะครับ ที่เราได้มาตอนสร้างตัวละครนะ อาร์ โอ Word Manual Book นะครับ แล้วเลือกหัวข้อ Yggdrasill Leaf นะครับ นี่นะ ใช้เงิน สองหมื่นห้าพัน เซนีนะครับในการเข้า เมื่อเรามาถึงนะครับ ในนี้ก็จะมีพวกร้านค้าให้นะครับ นี่นะ ร้านค้าอันนี้นะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องวาร์ปไปบ่อยๆนะ ก็สามารถซื้อได้ที่ safe zone สี่มุมเลยนะครับ คาฟ้านะครับ ให้เราสามารถเปิดคลังได้นะ เอาของได้ในนี้เลยนะ ส่วนถ้าเกิดใครที่จะเข้ามาเพื่อขุดแร่นะครับ เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการขุดหรือว่าจอบนั่นเองนะครับ ในราคา ห้าหมื่น เซนีต้องซื้อตรงนี้นะครับ ก็ภายใน map Yggdrasill นะครับ ก็จะมีพื้นที่ safe zone ให้กับเพื่อนๆนะครับ สี่ พื้นที่ก็คือด้านบนด้านล่างขวาซ้ายนะครับ ในพื้นที่ safe zone นะครับ เราจะไม่สามารถโจมตี monster ได้ และก็ไม่สามารถโจมตีคนได้นะอ่าลืมบอกนะครับ map นี้เป็น map พี เค นะครับ สามารถโจมตีกับผู้เล่นคนอื่นได้นะ ซึ่ง monster ในนี้นะครับ ก็จะมีโอกาส drop แร่ Vibranium Blessing นะครับ ในเลเวลที่แตกต่างกันด้วยนะ ซึ่ง golem นะครับเลเวล หกสิบ ก็จะมีโอกาส drop ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจ้าล่มนะครับที่เลเวล เจ็ดสิบ จะมีโอกาส drop แร่ Vibranium Blessing นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจ้า Goat นะครับ แกะจะมีโอกาส drop อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้เจ้าแกะนี่เลเวล แปดสิบ นะครับ แล้วก็มีซอมบี้ Prisoner นะครับ โอกาส drop จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้นะครับเขามีกิจกรรมเพิ่ม drop แร่ vybranium นะครับ สิบ เท่านะ ระยะเวลากิจกรรมนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับ ก็เพิ่มโอกาส drop ขึ้นมาเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูแร่แต่ละชนิดกันบ้างนะครับ ว่าแร่ที่อยู่ใน map Yggdrasill นี้กี่ชนิดนะครับ ก็แร่ที่อยู่ใน map นี้นะครับจะมีทั้งหมดอยู่ สี่ ชนิดนะ แร่ชนิดแรกนะครับจะชื่อว่า Basic Ore ต่อการขุด หนึ่ง ครั้งนะครับ เราจะได้ Vibranium Fragment นะครับ สี่ อันนะ มันคือชิ้นส่วนของ Vibranium Blessing นะครับ สามารถเอา Vibranium Fragment สองร้อยห้าสิบ อันนะครับ ไปแลกเป็น หนึ่ง Vibranium Blessing นะ ต่อมาเป็น Rare Ore นะครับ การขุด หนึ่ง ครั้งเราจะได้ชิ้นส่วนทั้งหมด สิบ อันนะครับ ต่อไปเป็น Legendary Ore นะครับ ต่อการขุด หนึ่ง ครั้งเราจะได้ชิ้นส่วนมา ยี่สิบสี่ อันนะครับ ซึ่งแร่สามชนิดนี้นะครับ เราจะใช้ stamina ในการขุด ห้า stamina นะครับ ต่อการขุด หนึ่ง ครั้ง และนอกจากนี้นะครับ แร่ชนิดที่สี่ จะเป็นชื่อว่า Blessing Ore นะ อันนี้เราจำเป็นที่จะต้องใช้ stamina จำนวน ห้าร้อย stamina นะครับ ในการขุด หนึ่ง ครั้ง ซึ่งการขุดไอแร่ตัวนี้นะครับ เราจะไม่ได้เป็นชิ้นส่วนและเราจะได้เป็นแร่ vybranium Blessing เลยนะครับ เก้า ชิ้น ใครที่มี stamina นะครับ ห้าร้อย stamina เพื่อนๆก็ลองเดินหาไอ้เจ้า Blessing Ore นี้ก่อนก็ได้นะครับ ก่อนที่จะขุดแร่ชนิดอื่น เผื่อถ้าเกิดเราเจอเลยเราก็ได้ขุดไปเลยทีเดียวนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ใน map Yggdrasill จะยังมี mini boss นะ ให้เราทำการโจมตีได้นะครับ ซึ่งในนั้นนะ มีโอกาสที่จะ drop ของหายากต่างๆ อีกมากมายเลยนะครับ mini boss นะครับจะสุ่มเกิดทุกๆ สี่ ชั่วโมง ซึ่งถ้าเกิด mini boss นะครับเกิดขึ้นแล้วยังไม่ถูกสังหารนะครับ ทุกๆ สี่ ชั่วโมง ตัวใหม่จะเกิดขึ้นแล้วตัวเก่าก็จะหายไปโดยอัตโนมัตินะครับ ก็เรื่องระบบขุดแร่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องโคล่าคลาสด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ